ดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เขาก็มาใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ละเอาเบ็ดมาร้อยหลัง เหยื่อลูกกบพี่น้อง ผู้มาพ่อ มาพ่อเซียนใหญ่เพิ่นพี่น้องเสียต้นเสียต้นพี่น้อง เพิ่นได้แล้วพี่น้องเพิ่นหมานแล้วเสียต้นนะเพิ่นยังจมให้ว่าคือเอาลูกกบมาเผื่อน้ำแนวซะมันได้สำนี้พี่น้องอันนี้ก็ไปขอแบ่งกับเข้าเจ้ามา เอา เดี๋ยวคอยติดตามกันนะพี่น้องเนาะ ว่าใส่แล้วมันสิเป็นยังไงมันหมานบ่พี่น้อง อันนี้คือหลังแรกแหกหมานพี่น้องนี่ เหยื่อลูกกบมา มาติดตามกันครับผม แหกหมานแหกหมานพี่น้อง อู้ เลือกเลยดิพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ใส่ได้มาหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ใส่ได้มาหลายหลังแล้วพี่น้องถึงย่านมันคำพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม เราก็ได้ใส่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดประมาณร้อยกว่าหลังนี่ละไปบัดนี้เราก็สิยามกลับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคุณละ ไปข้างหลังคุณละพี่น้องไป เดี๋ยวไปติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้อง ยามกลับเมื่อบัดนี้เรา ก็ สิพอได้ปิ้งแรงบ่พี่น้อง โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอ้ไปอันนี้ก็หาจะใส่ดอกพี่น้องนี่ ไป ย่างไปทำกันพี่น้อง ย่างกันไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะไปติดตามกันอีกที่หนึ่งอยากมืดเนี่ยครับผม หลังแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมปลาเสื่อม โอ้ย พี่น้อง ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้องตายยังบุนี่ โอ้ตายเนาะ ปลาคอปลาคอพี่น้อง คอน้อยปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ย แต้มสอง ยามกลับมาเขาได้แต้มสองพี่น้องเอานี่ละเก็บแต้มไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดป่าเดียดเดียวพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม ก็ได้ยามมาสุดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้หมานมาสองตัวพี่น้องปลาคอน้อยครับ ปลาเสื่อม ไปตอนนี้เขาจีกลับขึ้นเมื่อหากินข้าวกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ปะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม เขาก็ได้ลงมายามแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มานปานใดพี่น้อง อาจจะได้ปลาตัวเดียว ปลาเสื่อมน้อยตัวหนึ่ง เบิ่งเลยพี่น้องโอ้ โหพี่น้อง ปลายังนะปลายังนะ โอ้โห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  ลุ้นกันลุ้นกันด้วยพี่น้อง ปลาอย่างนี้พี่น้อง ปลาคอว่างพี่น้องโอ้ยพี่น้อง โอ้ปลาคอปลาคอโอ้ลุดลุดลุดพี่น้อง ปลาคอน้อยปลาคอน้อยเอ้า แต้มมา มา สามสองสามแต้มแล้วพี่น้องเอ้าเดี๋ยวมาติดตามกันอีกที่นึงครับผม ปลดปลาก่อนเด้อพี่น้องเลย หลังนั่นก็มีอาการนะพี่น้องโอ้ปลาอย่างน้อยพี่น้อง อ๋อมาลุ้นกันเด้อพี่น้องปลาอย่างนี้ ปลาคอน้อยอีกแล้วบ้างนี่พี่น้องเลย ลุ้นกันเด้อปลายัง โอ้ โห โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้อง เอา มีแต่ไส้นี่แท้เนาะพี่น้อง เห็ดแดดเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผมปลดปลาก่อนพี่น้องเอ้ย เอามาหมันมันมาแล้วพี่น้องมันมันมาแล้ว โอ้หลังนี่เหยื่อยังอยู่อยู่พี่น้องเอ้ย มันล้มพี่น้องมันล้ม ล้มขนาดเลย โอ้ นี่ฮะนี่ก็ยัง ยังอยู่พี่น้อง หลังนั้นก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่โอ้เงียบเบิดเลยพี่น้อง โอ้ประมาณเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ยัง นี่ก็ยังอยู่นะพี่น้องนี่ นี่ เงียบเบิดบ่ เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้มีอาการพี่น้อง โอ้โอ้ปลาคอน้อยเลยพี่น้องไส้เดียวไส้เดียว โอ้ พี่น้อง ปลาคอน้อยพี่น้อง ไส้นี่ละ เห็ดปลาบานเห็ดปลาบานอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม บ่หมานเป็นไหนพี่น้อง หลังนี้มีอาการพี่น้องเอ้ย ตายง้อพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้มีแต่ไส้นี่พี่น้องเอ้ย มา อย่าหัวจะเอา ได้พอได้พอตากแดดแล้วล่ะพี่น้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับผม ติดกันเลยพี่น้องหลังนึงกับหลังนี้พี่น้อง ไปเนาะพี่น้องเอ้ย ปรากฏปรากฏพี่น้อง ปรากฏแต้มแรกใส่สวยๆมาแล้วพี่น้องใส่งามๆเลยนี่พี่น้องเอา เอาเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะพี่น้องอยู่อีกหลังนึงอยู่คุณพี่น้อง เอาเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกที่นึงครับผมปลดปลากันพี่น้อง มาลุ้นกันด้วยพี่น้อง โอ้ปลาคอพี่น้องเอ้ย ใส่ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอา ปลาคอปลาคอพี่น้อง นี่ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอา เก็บไว้สักก่อนพี่น้องเทปนี้นะโอเคมีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยหลุดครับ มามา พี่น้อง แต้มงามๆเลยค่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่นึงครับผม มาพี่น้อง หลังนี้ก็นั่นเองพี่น้องโอ้ย โอ้ โอ้พี่น้องมีแต่ตัวงามโอ้หลุดพี่น้อง เกือบเกือบพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวงามๆเลยพี่น้องหลังนั้นก็มี ไปเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันพี่น้อง ไป พี่น้อง มาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง โอ้นี่ปลาเสื่อมหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม มาเบื้องหลังนี้ด้วยพี่น้อง ปรากฏปรากฏพี่น้อง ปรากฏใส่งามๆเลยพี่น้องนี่เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้องมันรุ่นหลังนี้เลยพี่น้อง ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกใส่งามๆเลยพี่น้องนี่ โอ้ใส่สวยใส่สวยพี่น้องเอาเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย เอายามมาหลายหลังแล้วล่ะพี่น้องบางหลังก็ไม่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม ปลาดุกใส่งามๆครับ พยายามกัน ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้องโอ้โหบรรยากาศยามมื้อเช้าๆพี่น้องอยู่หนองแห่พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้บ่มีหยัง โอ้เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันครับผมผุนงามๆเลยตอนเช้าๆพุ่น พอผมว่ากันนั่งปลดปลาอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมา หวานแหเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม มาลุ้นกันพี่น้องหลังนี้ ยังมาลุ้นพี่น้อง โอ้ ปลาคอพี่น้องเนาะ เก็บแต้มเก็บแต้มไปกันพี่น้องไส้เดียวกันก็เมื่อคืนนี้เลยพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม มาพยายามน้องกันพี่น้องเลย โอ้อยากห่างหลายเลยพี่น้องเลย โอ้อันนี้ก็บ่มีหยัง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดกันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาเบื้องหลังแล้วเด้อพี่น้องปลาอย่างนี้ มามามาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันมาลุ้นกัน ปลาอย่างพี่น้องเอ้ย โอ้ปรากฏไงพี่น้องโอ้ โอ้ พี่น้อง ปรากฏไงพี่น้องปรากฏไงปรากฏไงพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆเลยนี่เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม มาพี่น้องมาลุ้นหลังนี่กันพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ปรากฏน้อยพี่น้อง ปรากฏโอ้ ปรากฏพี่น้อง ใส่งามใส่งามอยู่พี่น้องเอาโอ้ โอ้ห่างจากห่างเนี่ยพี่น้องเอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งเนาะครับผม มาพี่น้องหลังนี้ก็มีอาการพี่น้อง คอปลาคอพี่น้อง โอ้ ใส่มีแต่ใส่นี่เลยพี่น้องปลาคอนี่พี่น้องเอ้ยนี่ งามอยู่พี่น้องใส่พอดีแล้วแดดเดียวพี่น้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม เอาก็ยามเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเบ็ดร้อยกว่าหลังพี่น้อง อ่ะก็ถือว่าโอเคดอกพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินนี่แหละเอาเดี๋ยวค่อยไปล่างปูล่างปลาล่างเบ็ดแล้วค่อยเบิ่งปลาน้ำกันนะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม เอาสิมาล่างเบ็ดล่างปลากันพี่น้องเอา โอ้เจ็บขาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้ปัน พอได้หนึ่งว่ะพี่น้อง โอ้ถือว่าโอเคอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตกหนักๆอยู่ ถือว่าโอเคครับปลาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะครับผม